หนึ่งนาทีกับกปถ
ริมไหล่ทางเป็นจุดอันตรายที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากหากมีรถจอดข้างทางและมีรถแซงซ้ายด้วยความเร็ว โดยไม่ทราบว่ามีรถจอดกีดขวางอยู่ ผู้ขับขี่อาจจะหยุดรถไม่ทัน พุ่งชนรถที่จอดข้างทางอย่างรุนแรง เพื่อความปลอดภัยไม่ควรจอดรถริมไหล่ทาง โดยเฉพาะทางขึ้นลงสะพาน ถนนที่มีไหล่ทางแคบ หรือเป็นคอขวด หากจำเป็นควรให้สัญญาณไฟล่วงหน้า เปิดไฟฉุกเฉิน ตั้งป้ายเตือน หรือวางวัสดุที่เห็นได้ชัดในระยะไกล หรือจอดในจุดจอดรถริมทางที่จัดไว้เท่านั้น นอกจากนี้สี่แยกก็เป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุรุนแรง กรณีเป็นสี่แยกที่มีสัญญาณไฟ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากเห็นไฟเหลืองให้ชะลอความเร็ว และหยุดรถหลังเส้นที่กำหนด สี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ควรจะชะลอความเร็ว มองซ้ายขวาจนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงค่อยขับผ่านทางแยกค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม